สวัสดีค่ะ พบกับ AjarnAu เป็นประจำในรายการ English with AjarnAu ผู้ภาษาอังกฤษเก่งได้ในชาตินี้ค่ะ วันนี้ก็มาพบกันในวันหยุดสบายๆนะคะอ่าวันหยุดสบายๆ แต่ก็มาให้ความรู้มาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนเช่นเคยนะคะ AjarnAu อยากจะนำเสนอนะคะ เรื่องของการใช้คำว่า good นะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็จะใช้คำว่า good เนี่ยยังไม่ถูกต้อง แล้วก็มีอีกคำหนึ่งที่มีความหมายเหมือนคำว่า good นะคะที่แปลว่าดีก็คือคำว่า well เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามาไขข้อข้องใจกันนะคะว่าระหว่างคำว่า good และคำว่า well นะคะที่มีความหมายเหมือนกันเนี่ยมันใช้ต่างกันยังไงนะคะลองไปฟังกันเลยค่ะคำแรกก่อนนะคะคือคำว่า good good เนี่ยแปลว่าดีนะคะ แต่หน้าที่ของมันหรือตัวของมันคุณสมบัติของมันน่ะมันทำหน้าที่เป็น adjective นะคะ adjective หรือภาษาไทยเราเรียกว่าคำคุณศัพท์นะคะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนนะคะคำคุณศัพท์ก็คือคำที่ใช้ขยายคำนามเพื่อบอกให้รู้ว่าคำนามนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ซึ่งหลายๆคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นคำว่าใหญ่ในภาษาอังกฤษก็คือ big นะคะคำว่าเล็กก็คือ small นะคะ tall ที่แปลว่าสูงอ่ะตรงข้ามกับสูงก็คือเตี้ยนะ short มีอีกเยอะแยะมากมายคำเหล่านี้ล่ะค่ะที่เรียกว่า adjective นะทำหน้าที่ขยายคำนามนะคะเพื่อบอกให้รู้ว่าคำนามนั้นมีลักษณะเป็นเช่นไรนะคะอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า well นะคะที่แปลว่าดี มีความหมายเหมือนคำว่า good เลยดีเหมือนกันนะแต่หน้าที่ของมันไม่เหมือนกันนะคะคำว่า well นะคะตัวนี้ค่ะแปลว่าดี แต่หน้าที่ของมันนะคะเป็น adverb นะคะ adverb adverb ในภาษาไทยก็จะแปลว่าคำวิเศษณ์นะคะ adverb ทำหน้าที่ขยาย verb หรือขยายกริยานั่นเองนะคะทำหน้าที่ขยายกริยาเพื่อบอกให้รู้ว่าทำกริยาอาการนั้นเป็นอย่างไรเป็นเช่นไร อย่างเช่นคำว่า uh, slowly นะคะเห็นไหมคะคำว่า slowly แปลว่าอย่างช้าๆ quickly อย่างรวดเร็วนะคะอ่ะเมื่อเรารู้แล้วว่า adjective คืออะไร adverb คืออะไร เรารู้แล้วว่า good เป็น adjective นะคะเรารู้แล้วค่ะว่า well เป็น adverb ทีนี้ AjarnAu จะลองทดสอบดูนะคะว่าทุกคนเข้าใจจริงหรือเปล่านะคะ ลองยกตัวอย่างประโยคด้านบนนี้อ่า Judy speaks English เว้นว่างเอาไว้ คิดว่าจะเติมคำว่า good หรือคำว่า well ดีคะอ่าให้เวลาคิดค่ะ Judy speaks English คำตอบก็คือ well นะคะ well จูดี้พูดภาษาอังกฤษดีคำว่า well ตัวนี้นะคะทำหน้าที่เป็น adverb เราจะไม่ใช้คำว่า good เพราะหลาย ๆ ครั้งที่อาจารย์อูได้ยินลูกศิษย์หรือหลาย ๆ คนพูดนะคะอ่าจะใช้คำว่า good ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะคะ จะต้องใช้คำว่า well นะคะ ถ้าเราต้องการจะบอกว่าเราพูดภาษาอังกฤษดีเนี่ย เราต้องพูดว่า I speak English well I speak English well ไม่ใช่ I speak English good ไม่ได้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้สังเกตนะคะคำว่า well ตัวนี้ขยายคำว่า speaks นะคะ Judy เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ดีอ่างั้นคำว่า well ตัวนี้ขยายคำว่า speak ขยายกริยา เพื่อบอกให้รู้ว่าพูดยังไง พูดดีหรือพูดไม่ดี พูดเก่งหรือไม่เก่งนั่นเองนะคะอ่าแต่ถ้าเราอยากจะใช้คำว่า good ก็ได้นะคะ ที่ความหมายยังคงเหมือนเดิมว่าจูดี้เนี่ยพูดภาษาอังกฤษดีนะ หรือภาษาอังกฤษของจูดี้เนี่ยดีนะอ่าเขาพูดได้ดีนะอ่าเราก็บอกว่าเราก็ต้องพูดว่า Judy's English is good หรือ her English is good นั่นเองนะคะอ่าลองอีกสักประโยคนึงค่ะ ประโยคด้านบนนี้อ่า Peter drives Peter ขับรถ เติมอะไรคะคำว่า well หรือคำว่า good อ่าหลายๆคนได้คำตอบแล้วอ่าคำตอบก็คือ well ค่ะ Peter drives well Peter ขับรถดีนะคะอ่าเราจะไม่ใช้คำว่า good นะคะ Peter ขับรถดีมันคำว่า well ตัวนี้ขยายคำว่า drives นะที่แปลว่าขับรถนะเพื่อบอกให้รู้ว่าทำกริยาการหรือขับรถนั้นเนี่ยอย่างไรนะคะเช่นเดียวกันถ้าเราอยากจะใช้ในความหมายเดิมนะในความหมายที่ยังเป็นของเดิมก็คือปีเตอร์การขับรถของปีเตอร์เนี่ยดีนะ เราก็จะต้องพูดว่า Peter's driving is good การขับรถยนต์ของปีเตอร์เนี่ยดีนะอ่าหรือ his driving is good นั่นเองนะคะการขับรถของเขาน่ะดี โอเคค่ะ มาถึงตอนนี้หลายๆคนก็คงจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าคำว่า good กับคำว่า well นะคะมีวิธีการใช้หรือวางตำแหน่งในประโยคอย่างไรนะคะให้ถูกต้องนะคะก็ฝึกเอาไปใช้บ่อยๆนะคะ การใช้ภาษาอังกฤษบ่อยๆ จากการที่เราได้ฝึกนะคะแล้วเอาไปใช้ในชีวิตจริงนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษเพิ่มพูนขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์อูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามอาจารย์อูด้วยนะคะทั้งทาง Facebook และ YouTube นะคะ English with AjarnAu พูดภาษาอังกฤษเก่งได้ในชาตินี้สำหรับคลิปนี้ Thanks for watching. See you next time. Bye bye.